สวัสดีครับ พบกับรายการ ซัมติงสโมสร ตอนรักฉันที่เคยมอบให้เธอ
เออไผสั่งกาแฟบัดเนี่ย เออมานี่ก็ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตีนะครับ รับบทเป็นตากล้องครับวันนี้
ไอ้ปุดไอ้ปุดเออกาแฟคิงก่อนเนี่ย
เฮ้อ
และนี่ก็คือนางเอก MV ของเรานะครับ ชื่อว่าน้องจุนจ้าน น่ารักไหมครับ
ไอ้คิงฮองมันว่าจะได้ก็ ไอ้แมงเนี่ย
นี่เรากำลังถ่ายนายอยู่นะเพื่อน
โอ้น้องจานนะฮักแต่
กล้องกระตี
เอานั่นคุณโฟกัส คุณดื่มอะไรเหรอครับ ผมชอบดื่มนมถั่วเหลืองครับ แต่เดี๋ยวผมจะดื่มให้ดูนะครับ
ครับสำหรับ MV ตัวนี้นะครับ เราก็อยากให้เหมือนอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ แต่มันก็มีอุปสรรคในเรื่องอากาศนะครับ ซึ่งมันทำให้เรา
โอ้ย
ร้อนนะครับ
อังกฤษหาตายฮ้อนไปฮ้อนเงาอู้
ร้อนมากๆ ดูดิ
เมื่อกี้เนี่ยผมร้อนแทบบ้า มันปัญญาอ่อนให้ผมใส่เสื้อมาอย่างหน้า
โอ้ยมึงไปเลยนะ มึงไปเอาน้ำให้กูกินเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ยร้อน
บอกแล้วว่าอากาศมันร้อนมันร้อนก็ยังให้ใส่เสื้อหนามา
โอ้ย น่าดูมันนะไอ้พวงกับนะมันยืนนิ่งไปแล้ว
หุย เซ็ง บ้าเอ้ย
เฮ้ยมึงยังอยู่กับกูหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ผมว่ามันหลุดไปแล้วล่ะ ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันโอ้
ได้เวลาเช็คงานจะได้กลับบ้านสักที วิ
เออ
จิบหายละ
ตีตีตีเอาฟุตเทจตะกี้มาพอเหรอ
เออ ผมมีอะไรจะบอกครับ
ที่ไงยังมาอู้อะอู้มา
คือ
อู้เลย
ผมลืมกดถ่ายครับ
เออตีคิงหันตังออกปะก่อนคิงเตียวออกไปเนอะมาต้องปิกมาเนอะบ่ะ
สวัสดีครับ เรียกผมสั้นๆว่าทาย เรียกยาวๆว่าทายซิใครเอ่ย สำหรับ MV เพลงนี้ผมคิดว่ายังต่ำ100 ล้านวิวแน่นอนครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม Something Sweet กันด้วยนะ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณครับ
<laughs>